คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับดรภากร ปีตธวัชชัยนะครับรองผู้จัดการสายงานการตลาดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มารู้จักกันนะครับว่าตลาดหลักทรัพย์นั้นใช้เทคโนโลยีอย่างไรเพื่อนักลงทุนบ้าง สวัสดีครับดรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดรครับอยากเริ่มตั้งคำถามแรกด้วยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นักลงทุนเนี่ยเริ่มใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องและตลาดหลักทรัพย์เนี่ยใช้เทคโนโลยียังไงเพื่อนักลงทุนบ้างครับ
ครับ เราอาจจะไม่ทราบกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนักลงทุนรายย่อยในประเทศไทยเนี่ยกว่า
อืม ครับผม
50% ซื้อขายผ่าน
อ่ะฮะ
ออนไลน์นะครับ
โอ้เหรอฮะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์มือถือ
อ่าฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งiPhone หรือ iPad ที่เป็นแท็บเล็ตเนี่ยเป็นอะไรที่มีความนิยมมากนะครับ
ครับผม อ่าฮะ
ท่านสามารถซื้อขายได้ดูข้อมูลก็ได้อ่าน
อืม
Research ต่างๆ ก็ได้นะครับ
ครับผม
ผ่านเจ้าสิ่งที่ว่าครับ
แสดงว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือ provide ข้อมูลระดับหนึ่งแต่ว่าเป็นข้อมูลในเชิงอนาล็อกใช่ไหมฮะหรือว่าเป็นแบบว่าพวกคือนักลงทุนต้องอ่านข้อมูลจากทางหนังสือพิมพ์หรือ
ในอดีตเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ คือในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นว่านักลงทุนเนี่ยอยากจะรู้อะไรก็ฟังข่าวดูทีวี
อ่าฮะ
ไปที่นั่งที่ห้องค้าไปฟัง Marketing Brief ต่างๆให้
อ่าฮะ
แต่ในปัจจุบันนี้มันมีช่องทางใหม่นะครับคือ
อ่าฮะ
ท่านสามารถต่อเข้าโดยตรงเลยกับบริษัทหลักทรัพย์แต่ละแห่ง
อืม
ผ่านระบบออนไลน์นะครับ
อืม
ซึ่งระบบออนไลน์นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ของทางโบรกเกอร์เองหรือทางที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจัดหาให้ไม่ว่าจะอยู่ในเว็บไซต์
อืม
หรือจะเป็นบริษัทลูกของเรานะครับ
อืม
ท่านสามารถใช้แหล่งพวกนี้ได้ ในการดูเลยบอกว่าข้อมูลในอดีตหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
งานวิเคราะห์มีคนเขาวิเคราะห์หุ้นแล้วออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็นอกจากนั้นสามารถซื้อขายสามารถดูได้ว่าสิ่งที่ท่านซื้อขายไว้ทั้งหมดเนี่ย
อืม
Mark to Market ดูมูลค่าเป็นยังไงบ้างได้หมดเลย
ครับ
เข้าไปดูในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ หรือเว็บไซต์ของ settrade.com นะครับ
อ่าฮะ
set.or.th หรือ settrade.com เนี่ยท่านจะเห็นข้อมูลมากมายเลยอยู่ในนั้นที่นักลงทุนเนี่ยที่เป็นมือใหม่เนี่ย
อืม
น่าจะเข้าไปดู สามารถทดลองลงทุนก็ได้
ทดลองได้ด้วยเหรอฮะ
เรามี simulation game เป็นเกมให้ท่านลองเข้ามา
อ่าฮะ
simulate
อืม
สามารถทดลองเหมือนซื้อขายหุ้น
อ่าฮะ
นะครับ ลงทุนเนี่ยโดยผ่านระบบจริง ๆ ที่เราใช้เนี่ย
ครับผม
ข้อมูลจริงๆเนี่ยท่านจะได้ลองรู้เลยว่าเอ๊ะถ้าผมลงทุนไปแล้วเนี่ยผมต้องทำยังไงบ้าง
อ่าฮะ
ความเสี่ยงคืออะไร
อืม
ผมควรจะกระจายการลงทุนยังไงบ้างที่ได้ผลตอบแทนอย่างที่ผมต้องการ โปรแกรมนี้ของเราชื่อ Click to Win นะครับ
อ๋ออ่าฮะ
ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราเนี่ยสมัครได้เลยนะครับที่ตลาดหลักทรัพย์หรือถ้าท่านอยากจะลองดูว่าฝีมือท่านเป็นยังไง
อืม
อยากลองแข่งเทียบกับคนอื่น
อืม
ไปสมัครในอันที่เป็น Broker League เราให้ความสำคัญกับเรื่องการให้ความรู้ให้ข้อมูล
อ่าฮะ
ให้ช่องทางมากนะครับแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากคือว่านอกจากเรียนรู้แล้วเนี่ยอยากให้ลองทำจริง ลองลงทุนจริง
ครับผม
ๆ จะได้รู้ว่าความเสี่ยงเป็นยังไง
อืม
ผลตอบแทนที่ได้จะเป็นยังไงนะครับอันนั้นนะครับคือหลักของเรา
ครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณภัทธิรารุ่งดิลกธีรภพนะครับนายกสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยเดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าโบรกเกอร์ได้รับอิทธิพลอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิตอลบ้างสวัสดีครับคุณภัทธิราครับในสมัยก่อนเนี่ยโบรกเกอร์เนี่ยทำหน้าที่อย่างไรกับนักลงทุนบ้างครับ
สวัสดี ค่ะ ก็ให้คำแนะนำนะคะ
อ่าฮะ
ในแง่การลงทุนเพราะฉะนั้นเราก็จะคุยดูว่านักลงทุนเนี่ยเหมาะสมกับการลงทุนอะไรบ้างนะคะแล้วก็เลือกดูว่าในตัวหุ้นนั้นเนี่ยตัวไหนที่มี
อืม ครับผม
คุณภาพที่ยังสามารถที่จะให้แนะนำการลงทุนได้
ณวันนี้เนี่ยที่แบบว่าตอนนี้เทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาเนี่ยในฐานะที่โบรกเกอร์เนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับนักลงทุนเยอะเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ เยอะมากนะคะต้องบอกจริงๆว่าในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยการซื้อขายผ่านออนไลน์เนี่ยมีการเจริญเติบโตขึ้นเยอะมากครึ่งหนึ่งของการซื้อขายของนักลงทุนบุคคลในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ออนไลน์นี่หมายความว่าซื้อขายเนี่ย provide โดยหรือให้บริการโดยบริษัทหลักทรัพย์นะคะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเวลาคีย์เนี่ยมันจะวิ่งผ่านบริษัทหลักทรัพย์เข้าไปที่ตลาดหลักทรัพย์โดยตรงโดยไม่ต้องมีคนมาดูแลเลยนะคะค่ะ
อืม การเทรดหุ้นออนไลน์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เนี่ยมีวงเงินขั้นต่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
จริงๆก็ระดับเป็นหมื่นเนี่ยนะคะก็ลงทุนได้แล้วนะคะในหลายๆที่นะคะก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละนักลงทุนเช่นบางคนบอกว่าฉันเป็นคนมีวินัยในการลงทุนอยากจะกันเงินสักเดือนละ10,000
อ่าฮะ อืม อืม
บาทมาลงทุนสมมุตินะคะก็สามารถทำได้บนระบบออนไลน์แล้วทำได้อย่างสบายใจนะคะก็เพียงแต่เอาเงิน10,000
ครับผม อืม อ๋อ
บาทไปวางไว้บนบัญชี
อืม
ซื้อขายออนไลน์แล้วเราก็เริ่มหัดซื้อขายก็ต้องดูว่าปริมาณเพียงพอกับการลงทุนนะคะ
ครับ
แล้วเราอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามความสามารถของเรา
อืม
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีคือเราจะเห็นพอร์ตนี้โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับผม นอกจากนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของเครื่องมือในการซื้อขายเนี่ย ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยผมว่าหลายคนต้องการมากขึ้นและข้อมูลข่าวสารที่ทุกวันนี้เนี่ยเข้าใจว่ามันเป็น
ค่ะ
real time แล้วที่มันต่างจากสมัยก่อนที่เราต้องอ่านหนังสือหรือดูทีวีใช่ไหมครับตรงนี้เข้ามามีบทบาทเยอะไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ มากค่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะอย่าว่าแต่ออนไลน์นะคะออฟไลน์เนี่ยเทคโนโลยีมามีบทบาทมาก
ครับ
เรื่องการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการตัดสินใจลงทุนปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนแล้วนะคะ
อืม
งั้นบนออนไลน์เนี่ยนอกจากข้อมูลข่าวสารเรื่องราคาเรื่องบทวิเคราะห์แล้วเนี่ยยังต้องมี tool พวก ตัว alert ตัว technical analysis ความฉับไวในการที่จะต้องเปลี่ยนจากการที่เราดูบทวิเคราะห์ปุ๊บเราต้องการกดซื้อกดขายเนี่ย
อืม
อันนี้คือพัฒนาการอย่างรวดเร็วมาก อีกพัฒนาการหนึ่งคือการเข้าถึงเครื่องมือหรือ device ที่ใช้ในการติดต่อ
ครับ
เมื่อก่อนเราจะแค่มีว่า alert เช่นเราเซตไว้ว่าหุ้นนี้เราสนใจนะราคานี้หรืออยากจะขายที่ราคานี้
อ่าฮะ
มันก็จะมา alert ที่มือถือของเรา
SMS มาบอกเรา
นะคะเราก็ ไปกลับไปดูแล้วรีบซื้อขายได้หรือโทรสั่งพนักงานซื้อขายได้
ครับ
ปัจจุบันนี้มันไปถึงเข้าถึง iPad นะคะ Galaxy เดี๋ยวนี้ก็จะมี
อืม อืม
ระบบออนไลน์ ซึ่งเข้าไปดูได้หมดทุกอย่างนะคะ
อ่าฮะ
และในอนาคตเข้าใจว่าคงเข้าไปถึงระบบ Android ด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งสิ่งต่างๆนี้จะทำให้มันเข้าถึงคนได้กว้างขึ้นไปอีกค่ะ
ทีนี้เนี่ยผมสงสัยนิดนึงคือในยุคเก่าเนี่ยเราเหมือนว่า บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยมีหน้าที่ คัดกรองข้อมูลแล้วก็แนะนำให้เราด้วยแต่ตอนนี้นี่คือข้อมูลทุกคนเนี่ยมันมีโอ้โหมีข้อมูลมหาศาลมากเลยทีเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
มันจะเอฟเฟกต์กับนักลงทุนไหมคือแบบว่าทำให้หลงทางอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ดีนะคะเพราะว่านั่นคือหนึ่งว่าถึงได้บอกว่ากลุ่มหนึ่งต้องเป็นผู้มีประสบการณ์ก่อนนะคะอันนั้นหมายถึงว่ารู้จักตัวหุ้นดีแล้วแล้วก็สามารถที่จะรู้เพียงแต่ต้องการอัปเดตเพราะฉะนั้นเวลา
ครับ
analyst เข้าไป หาข้อมูลเพิ่มหรือไปพบผู้บริหารบริษัทเขาก็จะใส่ข้อมูลนั้นเข้ามาบนออนไลน์นะคะนักลงทุนก็สามารถที่จะอัปเดตข้อมูลได้ตลอดเวลา
ครับผม อืม
กับนักลงทุนอีกประเภทหนึ่งเนี่ยที่เป็นใหม่ๆที่พี่ลาพูดถึงก่อนหน้านี้นะคะ
ครับผม
อันนี้เนี่ยบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยก็มีจัดคอร์สฝึกอบรมอยากจะแนะนำเลยว่าสำคัญมากนะคะถึงแม้ว่าเราจะหัดไปใช้เองเนี่ยมันก็คือเหมือนเราไปฝึกได้เวลาอยู่ที่บ้านแต่เรายังต้องมาเรียนกับคุณครูที่โรงเรียนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นทุกบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยเขาจะมี
อืม อืม อืม
อบรมไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานเทคนิควิธีการใช้งานเพราะฉะนั้นเราควรที่จะไปจอยแล้วก็ฝึกเอามาฝึกจนกระทั่งเราชำนาญขึ้นค่ะในอนาคตเนี่ยสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ก็พยายามผลักดันให้มีการเรียนรู้เชิงวิชาการมากขึ้นแต่ใส่เข้าไปในออนไลน์นะคะเพื่อช่วยให้
อ่าฮะ อืม ครับ อืม
นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้เองด้วยนะคะ
ได้ครับ
ที่บ้านตามสะดวกค่ะ
ได้ครับผมอนาคตเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการลงทุนอะไรมากมาย
ค่ะเยอะมากนะคะไม่ว่านักลงทุนสถาบันหรือบุคคลตอนนี้เนี่ย
อืม
ก็จะใช้เทคโนโลยีมาช่วยหมดตอนนี้กว่าครึ่งหนึ่งของการซื้อขายเนี่ยเป็นระบบเทคโนโลยีแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่บริษัทหลักทรัพย์ต้องปรับตัวนั่นหมายความว่าในแง่การแนะนำที่ใช้คนเนี่ยก็ต้องมี value added
อืม อืม
นั่นหมายความว่าที่เขามาให้คำแนะนำเนี่ยเพราะเขาต้องการบริการพิเศษ
ครับ
มากขึ้นเพราะว่าคุณสามารถทำให้เขาทำกำไรได้นะคะ
อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยออนไลน์ก็เป็นอีก solution หนึ่งที่เขาสามารถที่จะช่วยตัวเองและ
อืม
service ตัวเองได้นะคะ
ก็แสดงว่าบริษัทเองก็ต้องปรับตัวเพื่อที่จะอยู่รอดใน
ใช่ ใช่
โลกเทคโนโลยีด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยครับคุณปริยาครับ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะ